สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องกินแซ่บแบบยายนางชาแนลคือเก่าค่ะ มื้อนี้พาไปกินแกงหน่อไม้ใส่เห็ด มาไปมา มา ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวไว้ล่างเนาะ มันจั่งบ่เคียง โอ้ย หิว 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 แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ใส่ผักอีตู่ ผักขานี่แหละพี่น้อง บ่กินปลาแดกบ่ได้เด้ งึดหลาย ผักขากำลังงามพี่น้อง ฝนตกหน่อไม้กำลังออกพี่น้อง หน่อไม้กำลังหลาย เห็ดหูหนู ตกบังหูบาด พวกเห็ด พวกหน่อไม้อะ กำลังออก แต่ว่าบ่ได้กิน แต่อยากกินอยู่ แกงเห็ดเผาะพี่น้อง หากินยากยาก สิสั่งกินก็ย้านบ่ได้ตามปกเนาะ สั่งของมาบ่เคยได้ตามปก เลยย้าน <laughs> เลยย้านอีก เป็นไงพี่น้อง อยากกินแกงเห็ดเผาะ เอ้ย ยำปุ๊ๆ อยู่ ยำแตกปุ๊ๆ ท้องฮ้องอากๆ อยู่ กินอยู่ปานใดก็ได้ หน่อไม้หวานพี่น้อง ใส่สมุนไพรหลายๆ ต้มอึ่งก็บ่ได้กินนำเขา แกงเห็ดเผาะก็บ่ได้กิน ลูกสาวเคยสั่งอั่นเห็ดเผาะให้แม่กิน เกียบบ่ขาด มันเฒ่า มันหยาบแม่พี่น้อง นั่นมันบ่ได้ตามปก ก็เลยบ่อยากสั่ง บ่กล้าสั่ง โอ้ย ย้านถืกของบ่ดี หิวมากินบ่ปากบ่เว้าเด้อพี่น้อง ฝนก็บ่ตก ตกมาอยู่สองสามเทื่อ เงียบเลย มื้อแลงตกบ่ อิ่มบ่ บ่อิ่มก็ไปกินบ้าน ปิดของเขา ดูดลมแฮงเลย ข้าวก็ได้ ดูดลมบ่ได้ ลมแฮง โอ้ย แกงหน่อไม้พี่น้อง แซ่บ เบิดแล้วก็อิ่มพี่น้อง แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ผู้ใดมีเห็ดเผาะก็ส่งมาให้กินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย อึ่งหมู่น่ะ อดอยาก ยายนางอดอยาก อยากกินบ่ได้กิน เมื่อวานตลาดนัด ก็ไปย่างหาอึ่ง บ่มี บ่มีพี่น้อง หายาก กินบ่สุภาพ กินบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายนางแหน่เด้อค่ะ